สวัสดีมื้อฝนตกลินพี่น้องกับบรรยากาศ ยามให้ยามนาพี่น้องหน้าฝน เข้าอยู่นากะ โอ้มาห้อยลายขนาดนี้พี่น้อง หอยเซอรี่ ไข่มันเนาะ ตัวทำลายเข้าเลยพี่น้องไข่อยู่เข้าเฮาแต่ก่อเลยพี่น้อง มันแค่แค่วางวางไข่พี่น้อง บรรยากาศเดือนสิงหาพี่น้อง สวัสดียังเป็นทางการนะพี่น้องแล้วมาคลิปนะ ไม่ได้ลงคลิปมาเดือนสองเดือนแล้วพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิปคา ลิ้นติดติ๊กต็อก ติดติ๊กต็อกพี่น้องเลย ก็เลยบ่ได้ลงพี่น้อง ห้อยไข่ เข้าอยู่นาตีนบ้าน เกี่ยวหญ้า ก็สิเริ่มทำคลิป ลงพี่น้องบ้าน ทำคลิปลง คือเก้าพี่น้องบ้าน ลงคลิปยาวคลิปสั้นคลิปยาวคลิปสั้นแล้วบ้านนี่พี่น้อง เล่นติ๊กต็อกไล่ นี่คือมักบวบเอาพี่น้อง สถานที่เฮ็ดคลิปเราก็เป็น นาเจ้าของเลยพี่น้องถ่ายส่วนหน่อยจะถ่าย นายุนาเจ้าของ กินลงมา เสียงยังวะ จูนยังวะ นี่นะพี่น้องขามาครัว เป็นเป็นแต่บ่ได้กินนะมั้ง น้อยขนาดเลย แต่ว่ามึงหุ่งได้กินอยู่พี่น้อง บวบพี่น้อง บวบยาว แกงแซ่บลวกกินธรรมชาติดีพี่น้อง จะเป็นคลิปยาวนะพี่น้องคลิปนี้ จะเป็นคลิป อยู่ไหอยู่นาเฮาเลยพี่น้อง พูดว่าเนื้อบ่ได้เอาเลยให้มันแก้พี่น้อง แก้หลายนู่นนี่พี่น้อง กินบักบวบนี่ ถ้าเอาไปลวกกินนี่เป็นยาระบายได้พี่น้อง เป็นยาระบายได้ดีเลยพี่น้องธรรมชาติดี ฟังในเฮาดำเอาพี่น้องแต่ว่าเคิงในเฮาว่านเอาพี่น้อง โซนขึ้นหญ้านะ ขึ้นหญ้านะ มันมีหญ้าถ้า ถ้าถ้าว่านเอามันสิมีหญ้านะพี่น้องถ้าเฮาบ่ตัด ถ้าดำเอาเนี่ยก็แตกกอแบบนี้พี่น้อง งาม เบิ่งบรรยากาศนี่แหละพี่น้อง ธรรมชาติดี นี่แหละทุ่งนาเฮาก็ได้พี่น้อง ก็โอเคอยู่พี่น้อง เฮาเฮ็ดทุ่งนาเฮาเป็น เฮาเป็นหยัง ผสมผสานนะพี่น้อง มีปูมีปลามีแนวยากแนวกินพี่น้องมีผัก ถ้าฮอตยามหน้าฝนก็จะเป็นผักพี่น้องโซน ผักพวกส่วนครัวกินพี่น้องโซน ช่วงนี้บ่ได้พี่น้องหน้าฝนเอาหญ้าบ่ได้พี่น้อง เทิงดินมันตั้มนำพี่น้องมันซุ่มน้ำ ก็เลยปล่อยแบบนี้ก่อน เบิดยามนะเราก็ต้องค่อยๆเขี่ยออกพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งหุ่งพี่น้อง กระป๋อม นี่พี่น้องหุ่ง ดกพี่น้องว่า ต่ำแซบกรอบ อันนี้ก็ค้างบวบเขาพี่น้อง โอ้ยู ค้างบวบเขา กินได้บวบเลยพี่น้อง บวบมันมักหน้าฝนพี่น้องเอ้ย มันเขียวขึ้นมาเลยมัน เรียกว่าต้องซื้อสารกระตุ้นมาให้มันเกิดแบบธรรมชาติพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บมักบวบอีหมกหนึ่งก่อน ฝนตกมันก็หึมพี่น้องฝนตกดี เอาพอเริงฝนตกดีอยู่พี่น้อง เอาพอเริงฝนตกดีอยู่ มันก็ต้นมะฮุ่งกันพี่น้อง เมียมาปลูกเอา มะพร้าวหอมสามปีมาปลูกพี่น้อง อยู่ดีมีเฮง เวลาพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง สิได้ตัดหญ้าแถวนี้พี่น้องหญ้าแดงไปแก่ละ น้ำเขาก็ไหล ดีอยู่ นี่นะคือบรรยากาศหน้าฝนพี่น้องยามนาแบบนี้แหละ บรรยากาศหน้าฝนก็จะเป็นหญ้าขึ้นมาหลาย เป็นพุ่มเป็นพวง ก็ปล่อยให้มันขึ้นไปพี่น้อง เพราะว่ามัน ปลูกผักมันก็ยังกระยากมันจะมีแต่พวกที่ ต้นมะฮุ่งนะพี่น้องมักบวบเลยนะพอได้กินได้เก็บ มองดังไฟเฮาก็นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดกินยามมื้อแลงก็ เตาเฮา อยากนอนก็นอนนี่พี่น้อง ย่าง โอเคครับไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ